โอ้ วันนี้
วันนี้เรามากินพิซซ่า
วันนี้พิซซ่าเลยเหรอ
ใช่
วันนี้กินพิซซ่าเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห เอา
วันนี้วันเกิดของกีตาร์ครับ
เหรอ อ่ะ ลองกินดูดิ ยืด ยืดเปล่า กินให้เขาดูดิ บอกเขาดิ อร่อยเปล่า นู่นมองกล้องนู่น อร่อยไหม ลองดู เยี่ยมไหม วันนี้กินพิซซ่า แต่ตอนเย็นกินปลาร้า นี่ อย่างงี้ นี่ ฮะ มา
มันไม่ยืดอ่ะ แต่มันไม่ยืดเลยอ่ะ
น้องเพลงจะเอาด้วยเหรอ
มันไม่ยืดอ่ะ โอ้ เอาปูใส่ให้กีตาร์เลยเหรอ
งง
ปูแต่มันร้อนอ่ะ
ครับ
เอาแต่มันไม่ยืดอ่ะ
ไอ้ยืดไปถึงไหนอ่ะ
มันยืดไปถึงนี้
เนี่ย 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 ยืดเนี่ย
ยืดเลยเหรอ
ไม่มีชีส วันนี้เล่นพิซซ่าเลย โอ้ เนี่ยปูเนี่ย เนี่ยปู
นี่อะไรนะ
ปู เนื้อปู
นี่อะไรอ่ะ
กัด เออ
เนื้อปูเหรอ
เนาะ ถ่ายใกล้ๆ เหรอ
ยืดปะ ไม่ยืดอ่ะ
กินน้ำ
ย่า แต่มันไม่
เล่นพิซซ่าเลยวันนี้ กินแล้วมันจะทำให้ซ่าเปล่า ฮะ แล้วคนเนี้ย พอยัง อิ่มยัง
อิ่มแล้วอ่ะ
อ่ะ อิ่มแล้วปะ ไม่เวิร์ก
แต่กีตาร์ไม่ชอบกินปูอ่ะ
อ่ะ กัดเลย เออ เออ แค่นั้นเอง
โอ๊ย
ยกขึ้นมากัดเป็นชิ้นดิ ไปทำอะไรอย่างนั้นนะ
ไม่ชอบกินปู
เอ้า เหลือแต่แป้งอย่างเดียว เอาหน้าออกหมดเลี่ยม